สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเรามีเมนูเด็ดมากนะครับ เมนูที่ผมจะพูดถึงนั้นก็คือ เป็นเมนูที่มาจากประเทศ ญี่ปุ่นเฮ แล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชม มาพบกับมาพบกับ ไม่ใช่พบกับพบมาม่า วันนี้นะครับ ภรรยาของผมทำ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ ญี่ปุ่นทำมาหรือเปล่า นี่นะครับมาม่า ดูนะฮะ ท่านผู้ชมอยากกินไหมฮะ ว้าว นี่ฮะดูฮะ อืมอืม อืม รสชาติ เปรี้ยว หวานมันแล้วก็แบบว่า อยากจะชวน มาทานกับผมนะแต่ว่า จานนี้คงไม่ได้แล้วแหละนะ อื้อหือ เป็นอาหารที่บอกว่า เวลาเรานึกเมนูอะไรไม่ออกเราก็จะหันมานึก เมนูอันนี้นะฮะ ที่มาจากต่างประเทศมันเป็นเมนูที่อร่อยมากมาก อืม อืมอืม อืม อืม อร่อยมากๆอืม